อยากเห็นว่าต้มหล่อฮั่งก๊วยต้มยังไง สิ่งแรกเนี่ยค่ะ น้ำเยอะขนาดนี้เลยนะคะหม้อนี่กี่ลิตรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราเปิดไฟแรงๆเวลาให้มันนั่น นี่หล่อฮั่งก๊วยนี่ของเจ๊เล้งนี่จะเก็บไว้เป็นกองๆ เอาเก็บไว้เลยเหมือนกัน เพราะเวลาไม่สบายหรือมีอะไรเด็กๆเนี่ย เราทำกินกันได้เลย ล้างน้ำซะหน่อย แต่ไอ้ที่แตกๆไม่อยากให้ซื้อนะคะ เพราะแตกๆเนี่ยเราไม่รู้ฝุ่นอะไรเข้าไปข้างในหรือเปล่า สองลูกพอนะคะ ตีให้มันร้าวหน่อยเดียวเองนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ พวกนี้มันหวานอยู่แล้วค่ะ และนี่ใบเพกานี่ คนจีนเขาเรียกชัยเจียวจั่ว ต้มนะคะ ให้น้ำเท่านี้ ให้มันละลายไปสองส่วนให้เหลือหนึ่งส่วน